นะพี่น้องไม่ได้กินอาหารแพงของแพงจ้า
หวานหวาน
ไปตลาดในรอบหลายเดือนจ้ะ เอฟ ซี ว่าไม่เห็นไปเดินตลาดเลยเฮากะ
สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองผัวเมียหาอยู่หากินเนาะค่ะ
บ่ค่อยว่างจ้าโดนๆไปซื้อเทื่อแล้วก็ซื้อทุเรียนอยากกินค่ะ
สี่ร้อยเบาๆ
บาทฮะ
อันนี้สี่ร้อยเบาๆพี่น้อง
สามร้อยเจ็ดสิบบาท สามร้อยเจ็ดสิบบาทจ้า
คอยสิมาผ่าพี่น้อง
ผ่าแล้วเลย
ไว้บ่แมนเขาผ่าให้เรียบร้อยแล้ว คอยสิมาแกะพี่น้อง
ไม่ใช่ได้จากครู
ก็มีดมาเนี่ย ตัวนี้มัน เขาแกะให้คอย สิได้จักคู่พี่น้อง นี่มาเบิ่ง
ขาลายนะนี่ขาลาย
แล้วเราก็จะรวนศีลกินเนาะพี่น้อง ปาตูนให้ขาไล่มากพี่น้องอี
ว่าสิลงมาจากโมงเลยเพียยายตำอยู่
ทำไมไม่ออก
มันยังแข็งบ่
อืม ก็คล้ายๆคือปลาตูนบอกอีหลี ปลาตูนแล้วว่าอิหยังวะ มัน มันบ่อ่อนบ่ปลาตูนบอก เคยซื้อแล้วมันอ่อนปลาตูนว่า
ไม่
เนาะ เจ้าก็เบิ่งดิ <laughs> นี่เจ้าก็เอาให้เจ้าเบิ่งน่ะ
ทุเรียนอ่อนก็มาขาย
ไปว่าแล้วด้วย <laughs> ก็ว่าเขาคือขายราคาถูกๆ
โอ้ย
มันจะเป็นอย่างนั้นพี่น้อง เนาะคือบอกมันเบิด
อืม
เป็นยังไงเฮ้ยทุเรียนทุเรียนลาวบ่
อืม
มันบ่ได้มีกลิ่นแบบคำว่าทุเรียนนะพี่น้องมันบ่ได้มีกลิ่นหอมกลิ่นหยังเลยพี่น้องเอ้ย
คอยว่าจะมากินกับข้าว
มันสิเป็นแจ่วแล้วแม่นบ่แม่นบ่
ก็หวานอยู่ เป็นเนื้อไก่นะ
อืม อืม เว้ยหา เกือบปาดคอตัวเอง โอ้ย วันนี้ก็แดดแจ่มแจ่มแท้พี่น้อง แต่แม่นว่าดำหน้าสิบ่ตายบ่แล้วนี่ แดดแต่เช้าอีหลี เบิ่งสถานการณ์ ท้องฟ้าแบบ บ่มีเมฆเลยมื้อนี้นะ
เคยนะอามาล่าแชทมาว่า กองของฝากเอฟซีอยู่เพื่อนน้ำเขา
เอาคือบ่ไปเอาซะ
ของรวมกัน เพื่อนอยู่บ้านนั่งได้
แกะบ้านนางอำมาลานะ
โอ้ย
แกะอยู่บ้านนาง
มันยังบอกอันชุกขัดเดือดหนังมันก็เลยเป็น เนื้อไก่
อืม
เธอแกะได้สวยมาก ไม่ฮะ ผ้าตอนนี้อีกกัน
ซิมก่อน โอ้
จะจ่ายเงินนะเนาะ
บ่ได้บ่ได้แซ่บพอดีว่าพี่น้องบ่แซ่บพอดี ออกก็เว้าเถอะเจ้าจะกินทุเรียนมานะเอ้า
เคาะก็คือดังปุกปุกอยู่ปะ
อืม เนี่ย มันเป็นมันยังเป็นจ่าวอยู่หมักทุเรียนมันบ่ได้ มันบ่แม่นหมักทุเรียนสุกอันนี้หมักทุเรียนยังดิบๆอยู่ยังอ่อนๆอยู่ นี่เบิ่งจากเปลือกก็ฮู้
ผมบอกว่าอ่าตัวพอดีกิน พอใหญ่อันนั้นก็
โอ้โห ก็เขาอยากขายเนาะแม่นคือป้าตูนเว้าอยู่บ่ ทุเรียนอ่อนป้าตูนว่า บ่อ่อนว่ะ ผิดหวังเนาะ บ่ต้องซื้อนำจักเทื่อเด้อแม่ย่าเจ้าน่ะ
บ่ซื้อแล้ว
อืม
เบิ่งคือว่าสิแซ่บ
สู้มักเงาะก็บ่ได้ มันแทบบ่มีกลิ่นเลยนี่พี่น้องขนาดเฮาผ่านี่คิดเบิ่งเฮาจับเฮากินนี่ มันบ่ได้มีกลิ่นแบบทุเรียนเลยความมันอ่อนนะ เสียดายเงินเนาะ ผ่ายากแต่มันทุเรียนนี่จ้า
เอาไปทอด นะพี่น้องเลย
คันว่า คันว่าเอื้อยอ้อซื้อมามื้อน่ะก็ยังว่าแซ่บอยู่ คันว่าสิบ่แซ่บก็ได้ คันว่าจะเร็วก็
อันนี้จนยังติดเปลือกอยู่
อืมยังติดเปลือกอยู่พู้ยังแบบ
แต่หล่อนตายเปื่อย
คอมเพลนเราดูให้เผื่อแล้วเขามาเบิ่ง
แม่ยีน่าบักทุเรียนเจ้าดีนั่น มันอ่อน มันก็เกิดกับมาขายหรอบ่
ของเราปลูกเองบ่จ๊ะ
เมื่อกี้นี้เราซื้อมาเมื่อนั้นสามร้อยกว่าบาทยัง บุญบักลาย
ปูด ความ <laughs> ความมันอ่อนนะ โอ้ย
อืม
เป็นเป็นนางจะมาไอ้นั่นกินกับข้าว สิมีอีหยังเด้ออื้อ บ่แซ่บเลยแม่ค้าเอ้ย เขามาเบิ่งนี่ข้อยบ่ให้คะแนนจะจักคะแนนเลยนี่นะ อืม อืม
ก็ยาแล้วเราขายแหละ
<laughs> เทื่อหน้าก็เอิ้นลูกสะใภ้ซื้ออีก
เผาเป็นการตลาดอยู่ดอกมีเนาะ โอ้ อันนี้ยังไม่สุก
มันไม่เป็นอันกินเลยนี่
มันอันนี้ก็พอดีอันนี้ก็พอดีเพิ่นว่า
เขาอยากขายเฮ้ยเขาไปเอามาแต่ไสเพราะว่าทุเรียนฝั่งลาวเฮานี่แหละเฮาว่านี่
ทุเรียนตกเกรดค่ะเอาไปบ่มก่อนเนี่ย
อืม อืม โอ้ โอ้ยอยากหัว นางโดนแม่ย่าหลอกพี่น้อง นางโดนแม่ย่าหลอก นางก็ดีใจเขาเอิ้นลูกสะใภ้เด้นางก็ฟ้าวซื้อกับเขา อืมยัน
ก็บ่คิดว่าสิเห็นน้ำ
อืม
โอ้
อือฮึ
ห่างทางใจเด้อ
ยังอีกผู้หนึ่ง โอ้ย เจ็บมือ
คันว่าสิเป็นเนื้อไก่เพราะนะกะ มันมีรสชาติมันจะแล้วกันจ้ะ อันนี้พอกินมา
คือกัน
ยังจะได้อยู่
กันหน่วยเดียวกันเจ้าก็ได้มันสิสุกคนละผู้ นะ โอ้
เป็นตาอยากกัน แกงใส่หัวหมากับห้องแง่งๆเท่านั้น
เอา อิหยังวะเอาไปเฮ็ดแกงแกงขนุนน่ะนะคือว่าขนุน ไปปัดจูกิน อืมอันนี้รสหวานอยู่
อืม เขาจะทำมีไหมกับพ่อกิน
อืม อันนี้มีรสหวานอยู่ พูน ปิดไปซอยจีนล่ะ ปิดให้ไปซอยจีน
ไปเบิ่งเบิ่งงัวกัน
มาเด้อไผอยาก ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาปิดพี่น้องเขาออกไร่ออกนาเบิด เขาไปดำไร่ดำนาเบิดพี่น้อง
ยังไง
ก็เลยได้ม่าม่ามากิน เอามามากินต้มม่าม่านำข้อย ม่าม่าสองห่อไข่ ไข่ห้าหน่วย
อ่า
ข่อยปวดขาแห้งอีหลี
ปวดกันนี่แหละลุกไป
ข่อยปวดขาจนสิย่างบ่ได้พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ข่อยปวดขาจนสิย่างบ่ได้ ข่อยปวดเบิดตามแขนข่อยตามขาข่อย เกือบข่อยย่างบ่ได้
มันบ่ทันซีน
ไปดำนามื้อวานนี่นะบ่แม่นแบบว่า แบบว่าเฮิงๆแล้วเรามาดำหั้นนะพี่น้องเรามาก้มจั่งซี้ เส้นเอ็นเรามันก็
เจ้าจ่อยฮะ ซื้อบักทุเรียน กินไม่ลายกินได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่แซ่บ
อยากกินเผลอแรงอีหลีมื้อนี้นะ
น้ำแข็ง
ร้านเผลอบ่เปิด
บ่เปิด
ก็เลยซื้อม่าม่ามาต้มพี่น้อง ข้อยเป็นหยังข้อยมักกินม่าม่ารสเดียว รสห่อทองอะพี่น้อง ยำยำห่อสีทองอะ ต้มยำห่อสีทองอะ
เออ
ห่ออย่างอื่นข้อยก็บ่กิน
เมื่อเออเพิ่นจะมา มือไปหาเฮ็ดบ่ ที่แรกเพิ่นชวนเราไปหาเฮ็ดโอ้ย ย่างน้ำเพื่อนนี่ก็บ่อยากรอดพี่น้องเอ้ย โดนๆเฮายังไปก้มเนาะ เผื่อมันสิน่ายมันโลกเอา
ย่างส่ำขี้ทาก้นเนี่ย เพราะมันเจ็บนะ
จักมือก็ต้องไป ซองอำมาลาพี่น้อง เดี๋ยวคนงานเพิ่นหลายอยู่ดอก
อีกเรื่อง
จะไปจักมือจักใด
มื้อวานนี่เอาปลาเค็งมาแซ่บแซ่บ
แกง
ไปสอนอยู่บ่มื้อแลง
จุ
ปลาเค็งหลายดีหน้าตุ้ยๆเว้าก็เว้า แต่บ่แม่นหน้าตุ้ยๆดอกหน้ากลางๆตุ้ยๆ
มันเขาดำเนาะ เขาจะไทยเลย นี่เป็นก็อยู่เพื่อนเลย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าค่ะ
สิมาหาขุดจิหล่อ วันนี้จะไปหาขุดจิหล่อ วันนี้ไม่ไปช่วยใครพี่น้อง บ่ไหว เกือบเป็นไข้ ดีแล้วผมเป็นไข้
เฮ็ดละโงกเนาะแต่จะไปหาเฮ็ดละโงกอยู่ได้บ่ล่ะ
เฮ็ดเพิ่งเขาอยู่บ้านใหม่
ไอ้ดอกก็ได้อยู่เฮ็ดละโงก ของเขามันไม่ค่อยออก ทางเละมันไปจ้ะ มันตกแห้งมันนะ
ต้มม่าม่าใส่หมักแตง ใส่ผักบัว ใส่ไข่
นั่งตั้งมากกิน
ใส่ปลาแดกใครเคยกินน้ำข่อยตำพริกใส่พริกสด อืม แซ่บเลย นั่นคือข้าวเช้า ไปเล่นน้ำแม่เจี๊ยบดีกว่า ส่วนยายเจี๊ยบไปสอนกับมึงแหละ
โอ้
ไปสอนใครอะ
นั่งกันหายเขากิบเมฆ แม่นตั้งแต่ปุ่นบอกว่าได้ลงคลิป นั่งสิลูกให้เธอบอก มันไปสอนในสายแถวนี้ครับไม่เจอเห็นหน้าบ้านเบิด ไปสอนห้วย
ส่วนนางไปหาขุดจิโป่มเลยว่ะ กลัวจิโป่มหลายหลายอยู่บ้านใหม่พี่น้องช่วงหาเฮ็ดนะข้อยเห็น อืมจะมาหลายจ้ะ
แค่ห้วยนะ
ในป่า
แค่ห้วยห้างย่อมกันหลายแต่ว่ามันยุง
ฝนสิมาอีกแล้ว
มันบ่ไหวน้ำยุง
เมื่อกี้นี่แดด มื้อนี้ร้อนแฮงอีหลี ดำนาสิบ่อยากตายบ่มื้อนี้ร้อนแฮงอีหลี
เนาะมันแดด
แดดแฮงอีหลีพี่น้องแดดแบบบ่มีเมฆเลยนี่เพิ่งครึ้มมาแล้วนี่ๆๆเว้าเมื่อกี้นี่ครึ้มมาแล้ว
ตุ้ยตุ้ยกับแบบสองมือกันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อืม หมดแล้วสองห่อ
ใช้ไข่พี่น้อง ยังสิบ่อยู่ ปีหน้านางบ่ลงมามั้ง
อื่น วันจันทร์ลงมานอนจ้า
ฉีกทุเรียนก็บ่ได้สิแตกซับ บ่ได้สิแตกทุเรียน ทุเรียนบ่ตินะ ทุเรียนบ่ ทุเรียนบ่สุก
โง่ในคนซื้อนะ
อืม แซ่บเด้พี่น้อง จักอยากกินหยังตื่นมาพี่น้องบ่ได้อยากกินข้าวข้อยอยากกินแต่ของแบบร้อนๆ เผ็ดๆแบบแซ่บๆจั่งซี้นะพี่น้อง ความอยาก เบิ้ลรถไปพี่น้อง เบิ้ลรถไปห่านเผลอ ปะว่าปิด
จับอะไร
แล้วก็เลยจอดรถคิดสิกินหยัง คิดออกม่าม่านี่แหละ งัวนางเขาก็ยังบ่ทันลงมาพี่น้อง เขายังบ่ลงมาเอา ตอนแรกว่าสิไปหาเห็ด ตื่นมามื้อเช้านี่ครับ ว่าสิไปหาชวนชวนสองเฒ่าเพิ่นไปหาเห็ด บ่ไหวพี่น้องขาย่างปี๊ดเจ็บแฮงอีหลี มันปวด
ตอนบ่ายไปบ่ตอนบ่ายไปสู้คนไปบ่
บ่าหาเห็ดตอนบ่าย
เอ้าเป็นหยังตอนบ่ายให้ก็เห็นแต่บ่ยามใดมันก็ออกเฮ็ดคันมันออกเบิ่งโทรถามยายจีด้วยเขาได้เฮ็ด
ฐานะสาว ถามมีอายแล้วฐานะสาวเราได้เรา เราเราบอกแล้ว แสดงว่ามันยังบ่ออกเห็ดเห็ดละโงกครับข้อยว่าแล้วข้อยว่าปีนี้นะ ปีนี้เห็ดปวกมันสิหลาย เห็ดอย่างอื่นบ่มีข้อยว่าข้อยว่าเดะ
อีหยังมันคือมีแต่ เอ ไอ เอ ไอ นี่บ่เขาบ่เข้าใจ
กินกะปิ กะปิอันนี้อร่อยเด้อพี่น้อง หาซื้อไปกินเด้อผู้ใดอยาก อืม
มันขึ้นมาแนวใดของข้อยข้อยบ่เข้าใจอันนี้นะ
คือมาเป็นงูนมาเป็นตาย้านแท้ ดำคือลือ ทางกำลังแห้ง
ข้าว
อืม
ยังมีชีวิตอยู่บ่นางอิหยังคือบ่ได้ยินอีกเหรอโอ
มันอย่าบอกนะยังบ่ตื่น
้ยสมาเป็นตาบ่ยังแท้
อย่าบอกนะยังบ่ตื่น
มีแต่เมื่อยแต่ม้อยเป็นอิหยังจังว่ามีแต่มีแต่เมื่อยแต่ม้อยเวียนหัวบ่ได้หลับได้นอนบ่มึงสิยังเป็นคนอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่เสี่ยวข้อย
อามาล่าว่าอีหยังให้ไปแกะกล่องแกะแกงจักแล้วเอามาแกะพี่บ่เท่านั้นใดแกอยู่เพื่อนเธอหรือว่าแนวใด
เอามาแก้พี่นะเช้า
โอ้ยมันเมื่อยและอามาล่าได้จ้ะโยแต่เจ้านั่นแหละเสียงไปบ่เป็นตายังแท้โอ้บ่พอจองยังไว้แล้วบ่ขนาดนั้นสลงอืมเออ
โอ้ยย่านเป็นโรคไตเด้
น้อยแกกระเทอะแล้วแกโอ
อืม้
เฮ้ย
แมงวัน
มันขาแค่
แมงวันแห่งหลายแมงวันแห่งหลายพี่น้องแมงวันก็เริ่มมา
อืมอืม จ้าแค่นี้แหละ
อืมอืม
ว้าวปากบ่พ่นขี้ซบอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ปานว่าสิเอาผัวเดือนหกฟังจากเสียงเว้า
จักจักมืออะไรนั่งไปได้ลงคลิปอยู่
น้าสาวข้อยพี่น้องปานว่าสิชวนไปขุดจิโป่ม
นะ
เว้า
ถ้ามันลุกขึ้นมาเนี่ยบุญเป็นป้าบุญเลย
ลูกขึ้นมาล้างหน้าให้ไวก่อน
ยาย
อย่าให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ยเบิ่งโทรหายายพี
สิได้ไปไสอยู่บ่พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าสิไปนู่นไปนี่สิบ่ได้ล้มเลิกบ่พี่น้องอย่าเบิ่งเป็นงูนมาอยู่
โอ้โน่นอันนี้มันก็บ่ได้ตกมันบ่แม่นว่าตก
อืม แต่ว่าบ่มีลมเนาะโอ้ยคือวิวงามแท้วิวงามงามแท้พี่น้อง
ว่าผู้ขาก็ยังนอนแองแม่งอยู่จ้ะ
งัวก็ยังนอน
เอาอันนั้นลงไปให้กิน
ไปพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจะได้ก็ฝากให้เด้อพี่น้องส่องใหม่นั่นให้เกิดให้เงยน้ำเขาแน่เนาะพี่น้อง
แล้วมื้อนี้ก็อยู่เรือนจ้ะ
มื้อนี้ก็สิอยู่เรือนหาเห็ดกอกแกกแถวนี้ล่ะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งว่าสิไปไสเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาเชื่อมต่อเชื่อมต่อก็คือว่าบ่ได้
สวัสดีครับผม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อติดตามให้แหน่
มันมีสัญญาณ
พี่น้องเอ้ย